ก็จะวิ่งลงไปเอาน้ำแข็งซะหน่อย
เออพี่ก็ไม่ได้ดู ยังไม่ได้เปลี่ยนกระเป๋าเลย
AFK ได้ไหมครับพี่
ไม่ได้
ดูก่อนดิตัวอะไรมันอาจจะตึงก็ได้
โอ้โหตั้งแต่วันเลย
Top form
เฮ้ย
หย้อยเหรอ
น่ะมันแง้นแง้น
ตัวนี้ top form
ตึงแน่ๆ
ไอ้หยอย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 ว่าเจอหนูอีกแก
ใครโดน <chuckles> ใครโดนจับได้นะ
<laughs> นี่ไง เข้าเกมเมื่อไม่พร้อมนี่ไง
เฝ้าเลยหรือ
เฮ้ยได้อยู่ตันหน้าได้ด้วย
เบลอยู่ข้างไหน
ระวังมันมีไม้ระวังมีไม้
บ้านเล็ก
บ้านเล็กเหรอ
แตก
เฮ้ย
โอ้โหยังไม่ได้สักเครื่องเลยเอ๊ยอย่าเพิ่งล้มดิ
เอาติดเอาดิ เอาหนูติดผ่อนกำบังเหรอ
หมายความว่าไง
อะไรนะสายไม้แตกอะอาหังการอะพับไม้แล้วจะติดกลางก็แสดงว่ามีกันตันมีไม้แตก
อ๋อ อ๋อ
ครับ
อย่าพับไม้ใส่ไม่งั้นจะโดนผ่อนกำบัง
ต้องพับล่วงหน้า
กัน พับขวางไว้ก่อนเลย
อุ้ยแคมป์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 เลยยืนจุ่มเลย
ท็อปฟอร์มตัวเนี้ย
เฝ้าเลยหรือ
แต่วัน
ปั่น
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลยเดี๋ยวจะยื้อไว้ให้ซ่อมเลย
ปั่น ปั่นไม่ทันนี้เรียบร้อย
เอ๊ต้องยอมตกเฟสนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ถ้ามันไม่เฝ้ารีบบอก
หนูยอมยนตายได้เลยถ้ามันเฝ้าแบบเนี้ย
อย่ากดพลาดแล้วกัน
อันแน่ไม่มีคนมาช่วยหรอกนะไอ้หนู
เครื่องล็อกปะปั่นเสร็จเครื่องล็อกไหมอะ
ไม่
ไม่ล็อกไม่ล็อกค่ะ
ล็อกนะไม่ล็อกนะ
ไม่ล็อกน่าจะทัน
เอาเลยปั่นเลยพี่ปั่นเลยครับ อ้าวเครื่องเสร็จรัวๆดิอ้าว อ้าวลังเลแล้วอ้าว
เบลเร็วเครื่องสุดท้ายอยู่ที่เบล จุ่มเหรอเอ๊
จุ่มเลยครับจุ่มเลย
โอ้ โอเคอย่ากดพลาดนะ
เป็น
โอเคจะตั้งใจ
ของ เป็นของปลอบใจให้มันแล้วกัน
แล้วประตูอยู่ตรงนั้นบอกว่า
มันเล่นอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ยืนจุ่มเสาเลย
ให้พี่ไปเทรดได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องมาไม่ต้องมาออกเลยเดี๋ยวจะยื้อไว้ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเข้าเกมไม่ใช่เหรอ
โอเค โอเค
สามรอดสามอย่าตายหมดรอดสามยังดีกว่า
วะ ทำไม
เหมือนจะไม่ทันด้วย
เดี๋ยว เหมือนเพิ่งเข้าเกมไม่ใช่เหรอทำไมบอกว่าให้ออกเลย
<laughs>
ก็ต้องกี่เครื่อง
นี่
เนี่ยทัน
มันจะจบไวมากเลยนะเกมนี้
กี่เครื่อง <chuckles>
ทันทันกดอยู่
ได้อยู่
กดอยู่กดอยู่
พูดเหมือนแบบว่ามี
ว่าเสร็จยังหนูรอเปิดประตูแล้ว
แล้วห้าเครื่อง
ประตูอยู่เครื่อง
เออ
หนูรอเปิด
พี่
จริงปะเนี่ย
ประตู
เครื่องไหนเครื่องไหน
อยู่เครื่องหนูก็มีเครื่องหนูก็มี
เครื่องรถเหลืองเครื่องรถเหลือง
รถเหลือง
ปั่นเสร็จเร็วขนาดแล้วนั้นแล้วเหรอจริงปะเนี่ย
เนี่ยจะเสร็จแล้วอีก10 วิ10
กำลังไป
เพื่อน
วิเสร็จ
กำลังไป
หนูอยู่หน้าประตู
มันไปแล้ว
โอเค
อีก
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ความตายของเอจะ
เฮ้ยหนูอ้อมไปช่วยหนูอ้อมไปช่วย
ไปแล้ว ไม่ได้ตายแล้ว
โดนอีก
ไม่ได้ตายแล้วเปิดประตูเลยเปิด
ตายแล้ว
โดน
ประตู
โดนอีกคนแน่เลย
ออกออกออก
ไม่ทันแม่งมาประตูหนูไอ้เจ้า
<laughs>
<laughs>
ไม่นะเบล
โอ้ย
ไม่นะ
คุณดาวเปิดประตูใช่ไหมโอเค
เปิด เปิดเสร็จแล้วจริงเหรอ เพิ่งเข้าไม่ใช่เหรอ
เบลสู้ๆนะ
มาไปไหนต่อเนี่ยทีเนี้ย
ระวังโนวันเนาะ
ไม่มีโนวันก็มีเลื่อยนะ
ทำไม
เบลไปประตู
ไอเบลอย่าพับไม้
มันมีกันตันแต่ไม่พับโดนพับดัก
ให้เปิดเลยว่าประตูล่างเสร็จแล้ว
เปิดเถอะขอร้อง
ไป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 เรากำลังวิ่งไป
เบลถ้าออกได้รีบบอก
เล่นที่ไหน
เอ้ยพี่ไม่ได้
มันไม่ ได้
ไม่ได้
ไอเบลวิ่งเข้าไม้อย่างเดียวไปเลย
อุ้ย
ไปเลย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 วิ่งตรงวิ่ง
ไอ้ตันตัน
ไปเลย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 
อยากเห็นเหตุการณ์ว่ะ
เอา
เอ้าโอเค
ออกได้แล้ว
เฮ้ย เลื่อยกระเป๋าหล่น
ไปพี่เปอร์ออกเลย
ไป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 
พี่เก็บกลับมา
ไปออกไปด่ามันกันออกไปด่ามันกัน
เกมไวจังเลย
ไวโคตร
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเลย Killer ก็ไม่เหนื่อย เซอร์ก็ไม่เหนื่อย
ดูแต้มมันดิ
กากมากไอ้สัส
แจ๋วเสียดายกุญแจไหม
ด่าไว้ก่อนเผื่อคนไทย
กุญแจมันเสียไหมแจ๋ว
ไม่เสีย
ไชน่ามึงต้องโดนคราวนี้มา
ใช่วะ
อ่านเอา220 ชั่วโมงเอง
นี่คำนี้ผมชอบมาก Idiot Chinese นี่ <laughs> แล้วก็โดนเกมหน้าโดน
18ครับ18
ซีโนไบ
เอาดีๆจะได้เรียกถูก
18มีลูกเดี๋ยวต่อย พูดไปเรื่อย
อายุเยอะก่อนจะได้เรียกพี่ไง
ล็อกเครื่อง
30ครับ
เท่าไหร่นะคะ
สาม30ครับ
อ๋องั้นก็เรียกพี่โอเค
เฮ้ยมันเก็บอ่ะมันเก็บ
เดินหาลูกกวาดเลย
โอ้ god
มันเจอไอ้นั่นอ่ะเล่นยาก
เจอ
นี่กูจะตึงทุกเกมเลยหรือไงวะ
เอ้ยชิบหายแล้ว
มันเจอผมเนี่ยตอนเนี้ย
เครื่องหายล็อกยังล็อกอยู่
ต้องยัง อุ้ย
โอ้โห
แม่งเอ้ย
โอ้ยไม่ชอบ
อยู่กับอยู่กับผม
ครับผม
ทำมันเล็กไม่ล็อก
ผมเล่นตัวนี้ไม่เป็นด้วยซีโนไบต์
เฮ้ยจะรูบิกแล้ว
เนี่ยพี่กำลังวิ่งไปที่รูบิก
หนูกำลังแก้
แก้เลยแก้เลยเดี๋ยวบังให้
แก้ไม่ได้ส่งมันดึง
มีกั้นหน้าต่าง
แก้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 เดี๋ยวบังให้ มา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 
อ่ะ
มีกั้นหน้าต่าง
พี่
โอ้ยตรงนี้เครื่องล็อก
เอ๊ะเบลต้องไปอยู่มุมอ่ะแล้วให้มันให้บังจากด้านเดียวอ่ะ
สอง
ได้ป่ะได้ป่ะ
ได้ละหายหาย
โอเคโอเค
โอเค
ไปไกลๆคุณอาร์มดีกว่า
มีกั้นหน้าต่างด้วยเหรอครับ
ครับ
โอ้
เฮ้ย Killer ยืนใช้พลัง <chuckles> ไปแล้ว skill อุ้ยโดน
ตึกตึกว่ะ
มาม้าป่ะ
ไป มันขึ้นบนไปซ้ายล่างครับ
สายล่างก็บ้านเล็กนะ
ไป ไปล่างกลางแล้วครับ
ไปไปไปเบลถอย
อื มอืม อืม
เจอไหมเจอไหม
โดน
ใช่ไหม อืม
skill อยู่เดินอยู่
อื ม
เขาใช้ skill ไม่ค่อยแม่น
ไปสิหลอกไฟด้วย ถอยหลังมาเลยอะ
เอ๊ะเพิ่งได้เครื่องเหรอ
ใช่
อย่างนี้เราไม่เข้า concept หนึ่งคนหนึ่งเครื่องอะเนี่ยไอเบลโดนแขวนแล้วอะ
แขวน
นอนได้ไหมล่ะ
เบลเดี๋ยวพี่จะซ่อมให้หนึ่งเครื่อง
ไป ไปต้นไม้หมู
จะได้คง concept
ไปต้นไม้หมูตรงไปกลางบนนะ
ไอ้เหี้ยมาเครื่องนี้เหรอ โอ้โห รู้มาก
อ้าว
มีคนไปดึงน้องยัง
มันไม่มี
พี่โดนไล่
พี่ไปแล้วไอ้มันมีตีของตกไหมอะเบล
ไม่มีค่ะ
อ้าวพี่ถือลูกบาศก์อยู่
เอ๊ะระวังนะ
อ๋อโอเค
เออ ก็อย่าวิ่งมาทางนี้สิ
กินเลย
มันมีหัวหมูเปล่าอะ
เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้
ไม่มี
เจอโซ่
พี่เปิดเดินตีอ่ะ
ไม่มีอ่ะผมพิสูจน์ละ
ประตูเข้าแรก
นี่ลากเฉียวเอไปเฉียวเอมานี่มันไม่สนใจเลย
ใช่มันเอาสุดนะ มันกำลังกด skill
อือฮึ แค่เลย
วาร์ปมานะ
มันขึ้นไปแล้วพี่เปิ้ลมันขึ้นไปแล้วพี่เปิ้ลมันขึ้นไปแล้ว
หมูบางใช่ไหม
อ๋อ <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่น่ามัวนั่งฮิวเลยวะ
<laughs>
เดี๋ยวนะ
ตะขอขาวตะขอขาวปล่อยปล่อยปล่อยป่วยป่วยอ๋อพี่เอนี่หว่าเครื่องพี่เอนี่หว่า
เอระวังไปหาเอเบลไม่กลับไปซ้ำเครื่องที่ซ่อมกับพี่เหรอ99 95ตอนมันมาตีพี่อะ
ใช่
ข้างบ้านเล็กอะ
ใช่
หาหนูไม่เจอ
ก็โดนซ้ำเลยสิ
ขอบคุณครับ ตึกตึกครับตึกตึก
เหลือ40 เอง
ตึกตึกครับตึกตึก
ตามตามตามคุณเปอร์อะ
โอ้ย
ตามว่า
เหลือเท่าไหร่นะเบล
40 50ละ
เอา
ผมโดนมันหลอกไฟ
แทงหลัง
ล้มตรงฮุกด้วย
ตรงนั้นไม่ใช่ตะขอขาว
แทงหลัง
จาก
มันไม่ใช่ไม่แทงหลัง
90 กว่า จาก90กว่าเหลือ40เนี่ยนะ ไม่ได้เอามา
เฮ้ยมันมา มันมา เอาหมู
รอบนึงนะ
ไม่มาแล้วไปบ้านเล็ก
สามเฟส
มันมาบ้านเล็ก
ห้าเครื่อง
มาหาเบล ที่เครื่องอยู่
แล้วเครื่องพี่เปิ้ลตะกี้ไม่เสร็จเหรอครับ
ไม่เสร็จครับ
ไม่เสร็จ มีกระเป๋าใช่ไหมครับ
มีครับมีขอบคุณครับ
หนูจะกำลังไปแก้รูบิก หนูกำลังวิ่งไปแก้รูบิก
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเดินไปซ้ำเครื่องบ้านเล็กอีก
โอ้โห
ไปเน้นเครื่องแล้วตอนนี้
โอ้โหอยู่กับหนูแล้วเค็ง
เบลดึงมาหน่อยเอกำลังแก้รูบิก
เอ้ยไอ้ตูดมันข้ามมาด้วย
แก้อยู่แป๊บนึง
แม่ไอ้หัวโล้น
โอเค
หนูลากมาบ้านกลาง น้องเล่นล้อหลอก
อ่าฮะ
นี่นะ เอ้ยไม่รู้ไหมแหม
เครื่องรถเคนกับเครื่องบ้านเล็กเสร็จแล้วใช่ไหม
บ้านเล็กยังไม่เสร็จ
บ้านเล็กเสร็จแล้ว
เครื่อง
อ้าว
อ๋อคุณอามไปซ้ำแล้ว
รถเคนเสร็จแล้วครับ
แขวน
ผมปั่นบ้านเล็กอีกเครื่องหนึ่งใช้กล่องให้
เอรอเนียนไปช่วย
ฝากไปช่วยหน่อย
มัน
มันไม่
มันนะ
จะตามพี่
เจอหนูนะ
ตามพี่
โอเคโอเคดึงมาน้องดึงน้อง
คุณอามโทษทีครับมันน่าจะตามผมมา
ไม่เป็นไรให้มันตีผมก็ได้
เอ๊ะเสียง
หิวเลยหิวเลย
ดักหรือเปล่า
เอาแผลสวยๆนะคะหมอ
เอาสักสองฉีกไหมครับ
ไม่เอา
ด่วนๆเลยด่วนๆเลย
ไอเบลไปซ่อมเครื่องตรงนู้นเห็นไหม
เห็นไม่แมสหรอ
โอเคเดี๋ยวพี่จะใช่เดี๋ยวพี่จะวิ่งไปแก้ลูก
เออเก็บรูบิกได้ไหมแก้รูบิกได้ไหม
ได้ได้ได้กำลังไปแป๊บนึง
พี่เอไปแก้เลย
อยู่มัน
ไม่พี่แก้รูบิกอ่ะมันไล่อยู่ป่ะ
อ่ะโอเคแก้เลยแก้เลยแก้เลยไม่ได้ไล่ใคร
ไล่ไล่อยู่ไล่อยู่เขาไล่ผมอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กแต่เขาวาร์ปได้
โอเคโอเคโอเค โอเคปลอดภัยเสร็จแล้วฮะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อืม
ต้องถามก่อนเพราะเดี๋ยวมันมา เบลกับพี่ต้อง save โคตรๆนะอย่าลืม
โอ้ ขอโทษไอเบล
พี่เอไม่ save หนูเลย
ไอเบล ไอเบลไปซ่อนไอเบลไปซ่อน
เบลมาบ้านหลักไหม
มันจะมาหรือเปล่าอ๋อไล่คุณอามอยู่
โอเคโอเค
ไล่คุณอามอยู่
เบลพี่อยู่บ้านหลัก
ไม่ไปไม่ไป
เบลซ่อมอยู่กับหนู
พี่เอมีพิสูจน์ตนหนูไม่ไป
อ๋อโอเค
เขาทิ้งไปเรื่อยๆเลย ไปแล้วหมอ
เบล
โอ้ my god ต้องมาแน่เลย
ไอเบลระวังนะ
รออะไรล่ะครับ โอ้โห
เอาไอเบลมาเปลี่ยนที่มาเร็ว
เห็นไหน
อยู่นี่อยู่นี่เลี้ยวซ้ายมา
บ้านกลางนี่หนูลากใส่พี่เปอร์
เอ้ยพี่เปิ้ลก็สองเฟสเหมือนกันใจเย็นพี่เปิ้ลไปหาพี่เปิ้ลแล้ว
โอ้โหพี่เปอร์ลุกก่อนพี่เปอร์ลุกก่อน
ลุกแล้วลุกแล้วแต่ทำไมเอไม่จับเครื่องนั้นเครื่องที่ไอเนี่ย
ไม่หนูจะล่อตีนให้นี่ไงมาทุบเครื่องมาทุบเครื่อง เอ้ยมันไม่เอาหนูมันไม่เอาหนูเลยมันเอาไอ้เบล
เอาไงจะมาฮิวหรือจะไปจับเครื่องเลือกเลือกเลือก
เอาเครื่องอยู่
โอ้โหพันอีกทีพันอีกที
มาเลยวิ่งกลับไปเลยเบลวิ่งกลับไป กลับไปเลย ไอ้ โอ้ยมันเอาไอ้เบลสุดเลย
เฮ้นั่ง จะวิ่งวนทำไม
เมื่อกี้จะล่อตีนให้ไอ้เบลไง
เจ็บอยู่ล่อตีนนี่นะ
หนูยังไม่ได้สเปดไงไอ้เบลตายแล้วน่ะ
อ่า
เอ๊วิ่งเป็นวงกลมเพื่อ อุ้มไหมอุ้มไหม
อุ้ม เอ้ยเพื่อนกูมี quest
<laughs>
quest ออกคนสุดท้าย ไปไปไป
เอ้า หายแล้ว
<chuckles>
เอมาฮิวเอมาฮิว
ไม่หนูมีฮิวตัวเองไปเลย
ด่วนๆเลย
หนูมีฮิวตัวเองไปเลย
มันเจอใครวะมันไปหาเอมันไปหาเอ
อ๋อ มันมาหาหนู
เอ้าแล้วไม่มีใครแก้รูบิก
โอ้ยเรียบร้อยโดนโซ่ดึง
ลืมแก้
<laughs> กับ ทางผมก็
เดี๋ยวผมไปแก้ให้
เครื่อง
มันน่าจะวาร์ปมา
แม็กเก่าเราตรงไหนได้เบลที่เราซ่อมไว้อะ เบลเว้ย
วาร์ปไหมคุณอ่ะไปเบลโยนไปแล้ว
ไม่วาร์ปไม่วาร์ป
อะไรนะอะไรนะพี่เอ
แมสเก่าที่เราซ่อมไว้ตรงไหนนะบอกคุณอาร์มก็ได้ตรงนั้นมันจะเสร็จแล้วนี่
ไม่อยู่เลยมาเล้าหมูไปอะ
ข้างบ้านใหญ่ อยู่นั่นแหละแมสขวาน่ะ ข้างข้างเราหมูขึ้นมา
ชิบหายแล้ว พอช่วยเอปุ๊บแม่งมา ไล่เอ
เราซ้อมทนเจ็บเหรอ
ไวแท้แม้ไม่ทาเลยเลย
ไม่เป็นไรนะยังไม่มีฮุกนะหรือเปล่านะ
ภูขาว
มันไปต้นไม้หมู่ครับ เลี้ยวเข้าไปแล้วเลี้ยวเข้าไปแมสแล้ว
เจอรูบิกแต่จะเก็บดีป่ะวะ ไปช่วยเอก่อนแล้วกัน รูบิกไว้ทีหลัง
คุณอามันตามหรือเปล่า
กลับไปก็ ไม่ตามครับ
นั่นเอาอีกแล้ว
เฮ้ยเขากลับมามั้งครับ
นั่ง
กลับมาเครื่องเมื่อกี้
อ๋อ เดี๋ยวผมอยู่ใกล้รูบิกกับเอฮะเดี๋ยวดึงไว้ให้
อ๋อตามผมอยู่
อ๋อโอเค เอไปซ้ำเครื่องคุณอาร์ม
ไม่ตามแล้วไม่ตามแล้วไม่ตามมันห่วงเครื่องมา
อ่ะฮะ
มันมีเครื่อง
เดี๋ยวเอรอตะล่อมซ่อมเครื่อง
หาไม่เจอแล้ว
ได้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 
พี่กับคุณอาร์มล่อโอเคนะ ตอนนี้มันอยู่ไหนคุณอาร์ม
ผมไม่รู้แล้ว
โอเค
แต่
ผมก็
รูบิกอะต้องแก้รูบิกอะ
พี่เปิ้ลกำลังไปแก้ครับ
โอเค งั้นผมแก้ให้ มันน่าจะมา
มันมีเครื่องล่างซ้ายครับในแมสอะ
โอ้ยมันอยู่แถวเครื่องครับ
ไม่มาไม่มา
มันอยู่แถวเครื่องมันอยู่แถวเครื่องมันอยู่ในทุ่งข้าวโพดต้นไม้หมูเดินไปนู่นละ
อือฮึ
เดินไปบ้านเล็ก
คุณอาร์มผมพิวให้ไหม
น่าจะมาเช็คเครื่อง อ๋อนี่ไงเดินเดินกลับไปเครื่องนั้นแล้ว
โอเค
อยู่แล้วหมูไม้หมูแล้ว
อะไรถ้ามันหัวเครื่องนั้นเราเอาเครื่องในแมสตรงนี้ก็ได้
โอ้ยมันอันนี้ว่ะ
เอ๊ยอย่าไปเจอมันนะ
เฮ้ยได้ที่ไหน
ขา
เออ
ล่ะ
ดคำไป
เออ
ฮะ
ปั่น
<laughs>
เออปั่นไปเลยก็ได้เดี๋ยว
เอาไม้หมูหรือเอาแมส
ไป
เครื่องไหน
ซ้ายล่างอ่ะเดี๋ยวผมวิ่งตรงนี้ให้
โอเคโอเค ไม่รู้ว่าจะ
มันอยู่ชอบเลยครับ
ไม่เดี๋ยวผมล่อไอ้เครื่องเดิมให้
อ่าฮะ เอ้ดิ้นไว้ เผื่อรอดเผื่อรอดโอเคชัดเจน เหลือสองแล้วสินะ
ไปเครื่องแล้วไปเครื่องแล้ว
คุณอามปลดรูบิกได้ไหมให้มันมาไล่
<laughs> อยู่กับผมเนี่ย <laughs>
เอาเหรอ
ไม่ได้ครับไปเครื่องเร็วผม
ปลด
เบอร์มันไม่สนใจแล้วมันตรงไปซ้ายล่าง
เหมือนมันรู้ว่าคุณ
ลุกก่อน ลุกก่อน
รู้เก่งอ่ะมันก็เลยไม่ไล่คุณอาม
โอเคมันเป็นทืบเครื่องแล้ว แก้รูบิกนะฮะ
ไม่เดี๋ยวผมเอาไป
โอเค
คุณเปอร์รอกลับไปซ่อมต่อเดี๋ยวผมเอาไปเล่น
อ๋อได้ได้
ผมถือเล่นนี่แหละ
<laughs> คนเซียนๆเขาเล่นกันเหรอ
รอมัน แก้ดีกว่า
มันไปไหนแล้ววะ ตึกตึกแถวบ้านเล็กอยู่นะตึกตึกอยู่ อ้าวไปแล้วเหรอไปหาแล้วเหรอ
ไม่ไม่ได้มานะ
เฮ้ยไม่นี่หว่า
ไม่ได้มารอมันมาก่อนนะ
นะฮะผมรอหายตึกๆอยู่ บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
หายแล้วบอกผมได้วิ่งก่อน
ครับ มันหายไปทางบ้านเล็กแล้วฮะ เฮ้ยกลับมาซ้ายล่าง มันกลับมาเครื่องซ้ายล่างฮะ นั่นไง จริงๆเลย ไปเล่นบ้านใหญ่ ยังตามอยู่นะฮะเล่นบ้านใหญ่ บ้านใหญ่กระแสกระสุน
เครื่องเดิมอยู่อะเล้าหมูเนี่ย อีกหน่อยหนึ่ง
ขอเวลาหน่อย อย่าเพิ่ง โอ้ยตีกูเถอะถ้าจะไล่กูขนาดนี้ ไปปลดประตูเลยครับผมน่าจะล่วง
ยังวิ่งไม่ถึงประตูเลยผมอะขออีก30วิ
ได้ครับโอ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เปิดพี่เปิด
ไอ้เหี้ยโซ่มันนึกว่ามาอันเดียวมาสามอัน
เอาเลยด้วยไม่ไล่อะ
เฮ้ย มันคงรู้แหละว่า เอาชัวร์ไว้ก่อน ได้3 แต้ม ไม่มีสักเกมที่จะง่าย
อ้าว
คอเข่า
คนไทย คอมเมนต์สาวหน้าโดนด่ายับ
โอ้โห
คนไทยอีกแล้ว
ตกใจอะไรอีเจล เก่งแต่แคมป์เหรอมึงอะ <laughs> ไม่ได้ตึงแต่พวกกูรอดสี่นะ
perk มันเหมือนกันเลยเหรอ ของ The Artist กับ b i s i n o b i ตะขอขาวทั้งคู่เลย แสดงว่ามันจะมี8ตะขอขาวเลยเหรอ หรือว่าไม่ชนกันเลย
แล้วขอข่าวมีกี่อันสาม
เนี่ยมันบอกว่าเปลี่ยนเป็นตะขอไฮยนะได้ถึง4อัน
อ๋อไม่มันจะเป็นอันเดียวกันครับ
perk มันอะ เหรอฮะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ ซอย26ครับ ครับขอบคุณครับ